สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องชอบทำชอบเที่ยวจะพามาเที่ยวตลาดเก่าเยาวราช ที่มีของกินของใช้สไตล์จีนเยอะแยะเลยค่ะ เก่าเยาวราชเป็นตลาดเก่าแก่ของชาวไทยเชื้อสายจีน ถ้าต้องการทานอาหารหรืออยากได้เครื่องปรุง รวมทั้งของใช้สไตล์จีนที่นี่มีครบแน่นอนค่ะ ร้านนี้เขาขายของแห้งจำพวกฟองเต้าหู้ เกากี้ เม็ดบัวแห้ง พุทราจีน และมีเห็ดหอมแห้งด้วยนะคะ ที่เห็นถุงใหญ่ๆนั้นเป็นหนังหมูแห้งค่ะ เรากำลังเดินผ่านทางซ้ายมือเป็นร้านผลไม้ ซึ่งผลไม้แถวนี้จะคัดเกรดดีๆมาขายเท่านั้นนะคะ ร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งค่ะที่ขายของแห้ง ที่เห็นนั้นเป็นมะตูมแห้งค่ะ ตอนนี้เราเริ่มเลี้ยวเข้าตลาดแล้วนะคะ ตลาดเก่าเยาวราชจะมีตลาดดั้งเดิมอยู่ฝั่งทิศใต้ของถนนเยาวราช และตลาดเล็งไลยี่ ซึ่งอยู่ฝั่งทางทิศเหนือ วันนี้จะพามาชมตลาดเก่าเยาวราชฝั่งทิศเหนือกันนะคะ ที่นี่มีของให้เลือกซื้อมากมาย ราคาจะไม่ต่างกันมาก เมื่อเทียบกับเกรดคุณภาพเดียวกันค่ะ หากของเกรดดีหน่อยก็จะราคาสูงขึ้นไปนะคะ สองฝั่งที่เราเห็นจะเป็นร้านค้า ซึ่งเป็นศูนย์รวมของสไตล์จีน อย่างเช่นเม็ดแปะก๊วย ซึ่งประโยชน์ของเม็ดแปะก๊วยคือบำรุงสมอง แล้วก็มีชาจีนพันธุ์ต่างๆ รังนกแท้ ซึ่งราคากล่องละ แปดพันห้าร้อย ถึง เก้าพัน ต่อร้อยกรัม หูฉลามแห้ง กระเพาะปลา ซึ่งมีหลายไซส์หลายขนาดให้เลือกตามใจชอบเลยค่ะ รวมถึงเครื่องปรุงด้วยนะคะ ตลาดนี้จะมีร้านง่วนสุน ซึ่งเรารู้จักกันดีก็คือพริกไทยง่วนสุน รวมถึงเครื่องเทศต่างๆอีกด้วยค่ะ ร้านง่วนสุนเป็นอีกร้านหนึ่งที่เป็นร้านเก่าแก่ในตลาดเยาวราชเลยค่ะ อย่างร้านนี้เขาขายจำพวกเต้าหู้แล้วก็หน่อไม้จีนค่ะ ที่นี่เป็นศูนย์รวมของอร่อยที่น่ามาเดินมากๆเลยค่ะ เรามาเดินชมกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ พี่ต๋อมขอแวะซื้อกุ้ยช่ายก่อนนะคะ ร้านนี้แป้งบางและนุ่มมาก วันนี้ซื้อมาสี่ไส้ค่ะ คือไส้กุ้ยช่าย ไส้เผือก ไส้มันแก้ว และไส้หน่อไม้ อร่อยทุกไส้เลยค่ะ ซื้อมาสิบอัน อันละเจ็ดบาท กล่องนี้เจ็ดสิบบาทค่ะ คราวนี้เราก็จะแวะร้านลูกชิ้นหมูกันก่อนค่ะ เขาขายโลร้อยสามสิบ พี่ต๋อมซื้อครึ่งกิโลหกสิบห้าบาทค่ะ มีน้ำจิ้มมาให้ด้วยค่ะ
โอเค ขอกระเพาะปลาถุงหนึ่งค่ะ
คราวนี้ต่อด้วยร้านกระเพาะปลาค่ะ เขาขายถุงละแปดสิบบาทค่ะ
เอาไหม
แต่ถุงใหญ่มาก ทานคนเดียวไม่หมดนะคะต้องแบ่งทานสองครั้งค่ะ
นะให้ปอยคนเดียว อ่าโอเคไป ค่ะ มา
ร้านนี้ทำของน่าทานมากค่ะ มีขายหลายอย่าง มีต้มกระเพาะหมู ปลานึ่ง เป็ดอบน้ำผึ้ง สามชั้นลมควัน และมีหน่อไม้ตุ๋นยาจีนด้วยนะคะ พี่ต๋อมสั่งหน่อไม้ตุ๋นยาจีน ถุงนี้ถุงละหนึ่งร้อยบาทค่ะ แล้วก็ซื้อหมูสามชั้นลมควัน ขายกิโลละหกร้อย พี่ต๋อมซื้อมาสี่ขีดกว่า ชิ้นนี้สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ค่ะ
ก็อุ่นหน่อยก็ได้จะได้อร่อยอร่อย
ค่ะ ครับ
ร้านนี้เขาขายหลายอย่างค่ะ ที่เห็นในกะละมังนั้นเป็นลูกชิ้นกุ้งทอดค่ะ แล้วก็มีพวกขนมจีบ ซาลาเปา เดี๋ยวแวะซื้อซาลาเปากันก่อนนะคะ พี่ต๋อมซื้อไส้หมูแดง สองใบ แล้วก็ซื้อหมูสับสี่ใบค่ะ เขาขายใบละยี่สิบสองบาท กล่องนี้หนึ่งร้อยสามสิบสองบาทค่ะ แล้วเราเดินต่อกันเลยค่ะ ร้านนี้เป็นอีกร้านหนึ่งที่ต้องแวะ เป็นร้านเก่าแก่ที่ทำเส้นบะหมี่กับเส้นโซบะเอง เป็นร้านประจำที่ซื้อทุกครั้งที่มา
ขอ ขอ ขอบะหมี่ไข่ บะหมี่ไข่สองห่อค่ะ แล้วก็ขอโซบะ
วันนี้ซื้อบะหมี่ไข่สองห่อราคาห่อละสี่สิบบาท
โซบะแบบนี้ ใช่ป่ะโซบะใช่ไหมถุงหนึ่ง
กับเส้นโซบะอีกหนึ่งห่อ
จ้ะ
ราคาห้าสิบบาท ทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะ
อยากได้หนม
เห็นขนมไข่ก็น่าทาน เลยขอซื้อขนมไข่ก่อนค่ะ พี่ต๋อมเรียกขนมไข่ แต่ที่ร้านเขาเขียนว่าขนมเค้ก บนความเข้าใจของพี่ต๋อมขนมเค้กมันไม่ใช่หน้าตาแบบนี้ค่ะ
อันนี้รสอะไรอ่ะใบเตย เอาใบเตยอันหนึ่ง
ซื้อรสรสใบเตยไปค่ะ
จ้า
ถุงนี้สี่สิบบาทค่ะ
สี่สิบ จ้ะ
คราวนี้ก็ซื้อขนมกุ้ยช่ายสีชมพู หรือเขาเรียกว่าหางกล้วยท้อ ข้างในเป็นไส้ข้าวเหนียวผัด รสชาติข้างในเหมือนบ๊ะจ่าง เขาขายอันละยี่สิบห้าบาท ซื้อมาสองอันห้าสิบบาท รสชาติอร่อยค่ะ คราวนี้ร้านทางขวามือเขาขายลูกชิ้นทอด หือกล้วย ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นกุ้ง รวมถึงลูกชิ้นกรอบด้วยค่ะ ถัดมาก็จะเป็นขนมไข่จีนค่ะ ของที่นี่เยอะเลือกซื้อกันไม่ไหวเลยใช่ไหมคะ ตอนนี้เราก็เริ่มจะใกล้ถึงทางออกแล้วค่ะ คงต้องจบการเที่ยวตลาดเก่าเยาวราชกันแล้วค่ะ คราวหน้าพี่ต๋อมจะพาไปเที่ยวตลาดกันอีกนะคะ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันต่อไปด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ